วันนี้แม่จะมา unbox unbox เราได้ลง waiting list แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณแม่ค่ะ ช็อก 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 แล้วก็อึ้งอึ้งเจ้าหนองส้มเจ้าหนองส้มทุกคนเตรียมใจเตรียมเลยเตรียมตื่นเต้นไปกับคุณแม่เลยเออ สวัสดีค่ะ พบกับจุซางคุณแม่สุดปังใสฮะอารมณ์ดีฮ่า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  น้องสิก
I guess it's one of those days where you don't feel like talking too much. Mm. And I
ไปเร็ว วันนี้ตื่นเต้นอีกแล้วทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ห้างไอคอนสยามกันแล้วทุกคน นี่ดูน้องสิก <laughs> น้องสิกรู้งานนะ <laughs> วันนี้สิกจะมารับของจ้าทุกคน นี่ไม่อยากจะพูด แต่ว่าต้องพูดก็คือวันนี้เราอะจะมารับน้องกลับบ้าน แต่ว่าจะเป็นน้องรุ่นไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน โอเคตามมากันเลยจ้า
Something has changed, but you try to explain that it's not. Uh-oh. Well then, well then, put your hands right on my chest and no, I'm not asking.
สวัสดีค่ะ วันนี้พิเศษมากค่ะทุกคนก่อนอื่นต้อง สวัสดีค่ะพบกับ JubJang คุณแม่สุดปังสายฮาอารมณ์ดีฮ่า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  ดูก่อนดูก่อนดูก่อนวันนี้แม่ตื่นเต้นมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้แม่จะมา unbox unbox อ้าววันนี้ unbox อะไรทุกคนคงจะได้เห็นคลิปที่แล้วกันไปแล้วใช่ไหมคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะที่มาคอมเมนต์คุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ที่แม่บอกว่าเราได้ลง waiting list เอ่อ Kelly หรือ Birkin แล้วจำได้ปะแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างสิ่งอัศจรรย์พันแบบแบบมากๆอ่ะอัศจรรย์มากๆเกิดขึ้นกับคุณแม่ค่ะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่โชคดีหรือว่าอะไรแต่ที่แน่ๆช็อกช็อกช็อกแล้วก็อึ้ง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 โอ้ยพูดไม่ถูกเลยทุกคนอึ้งกิมกี่กันไปเลยคลิปเพิ่งออกไปน่าจะอาทิตย์ที่แล้ววันนี้วันที่แม่ทำคลิปวันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่มกราคมซึ่งพรุ่งนี้ยี่สิบห้ามกราคมทุกคนจะเป็นวันเกิดของคุณแม่ ค่ะ มาแล้วจะเป็นวันเกิดของคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลย มีของขวัญทุกคนมีของขวัญซึ่งอยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดมากคือเอาเอาจริงตอนเนี้ยแบบทุกอย่างหลายหลายพันเหตุการณ์อ่ะลูกชายมาแล้วนะคะน้องเอซิกอ่ะเอซิกวันนี้อ่ะเข้าเรื่องวันนี้จะมา unbox กล่องส้มบอกแล้วว่าปีนี้เราอินกับกล่องส้มมากแล้วทุกคนถ้าย้อนไปดูคลิปนะแม่เคยบอกใช่ป่ะว่าได้ลง waiting list แล้วอ่ะแล้วเขาก็บอกแม่ว่าปีหนึ่งใช่ป่ะอ่ะทุกคนก็เลยมาลุ้นไปกับแม่ อีแม่ก็คือลุ้นใจจะขาดแต่วันนี้วันนี้วันนี้เรามีสิ่งที่เด็ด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 มากเลยเดี๋ยวเราจะมา unbox กล่องนี้ค่ะทุกคนเจ้าหนองส้มเจ้าหนองส้ม แต่เราจะ unbox แบบธรรมดาไม่ได้นะคะวันนี้เราจะสวมบทบาทเป็น เอส เอ ท่านหนึ่งเป็น เอส เอ ท่านหนึ่งไปเลยอ่ะเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการแกะใช่ไหมคะทุกคนวันนี้นะคะโอ้ยวันนี้แบบแม่มาแบบพูดไม่ถูกเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะคือหนึ่งวันพันเหตุการณ์ทุกคนวันนี้ทุกคนจะต้องลุ้นไปกับฉันว่าฉันอะจะ unbox อะไรนี่ทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณลูกค้าท่านหนึ่งนี่ <laughs> ประหนึ่งเป็นลูกค้าท่านหนึ่งโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ อ่ะคิดซะว่าตรงนี้เราอยู่ที่ห้องลับกันเดี๋ยวจะแบบว่าจำลองเหตุการณ์ห้องลับให้ดูนะคะว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรกับดิฉันนะคะ เอส เอ ก็ชวนเข้ามานะคะพร้อมกับ อ่าพร้อมกับอ้าวระวังค่ะคุณลูกพร้อม พร้อมกับ โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันนะคะตอนนี้นะคะเราก็สวมวิญญาณเป็น เอส เอ เดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่นะคะจะจำลองเหตุการณ์นะคะแบบว่าตอนที่เราเข้าไปในห้องลับนะคะก็คืออ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องลับกันแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะว่าแบบข้างในเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะจ๊ะลูก โอเคค่ะนี่เลยทุกคนแบบว่าทุกคนว่ามันลุ้นมากเลยอะเตรียมใจเตรียมเลยเตรียมตื่นเต้นไปกับคุณแม่เลยเออมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะ unbox อะไรอ่า โอเคนะทุกคนและนี่นะคะก็คือกล่องส้มนะคะ Hermes นี่เลยนะคะคุณลูกค้าท่านหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อ วันนี้เป็นการ unbox ที่แบบ ตัวตึง โอ้โห มันกรี๊ดมากเลยอันนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดที่แบบปังสุดๆทุกคนต้องกรี๊ดไปพร้อมกับแม่ทัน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  คือแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมากเลย ขนาดเห็นของมาแล้วอะทุกคนแต่ก็ยังแบบตื่นเต้นอยู่ มันมาแล้วทุกคน เธอแค่หูอะโอ้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าแม่ให้เขาพันหูให้ <laughs> ขออภัยทุกคนนะคะในความโอเวอร์แต่ว่ามันตื่นเต้นมากเธอเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ใช่ตื่นเต้นธรรมดา ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เอส เอ บอกฉันนะคะว่าคุณแจงคะได้ลง waiting list แล้วหนึ่งปี ฉันถามเขาหลายรอบมากหนึ่งปี ไปแล้วหนึ่งปีเป็นอย่างต่ำและนี่คือสิ่งที่ฉันได้มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ขออภัยในความเวอร์นะคะ ตอนเนี้ยไม่รู้จะช็อกว่าได้กระเป๋าก่อนหรือช็อกที่โชว์มันไวมากเธอมันไวจริงๆ ไวจนฉันตกใจนี่อะเดี๋ยวเราให้ดูก่อน อันนี้ก็คือกระเป๋า Hermes Kelly Size ยี่สิบแปดโอ้คุณไม่รู้จะเริ่มเล่าอะไรก่อนอะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็คือเธอฉันอะก็คืออย่างที่บอกใช่ป่ะก็คือลง waiting list ไปเมื่อประมาณเอาจริงวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ว่าประมาณวันเกิดลูกชาย ประมาณวันที่ สิบเอ็ด อยู่ดี เอส เอ เสียงสวรรค์ไลน์ก็เด้งดึงดังดึงดังขึ้นมาหาฉันเธอ แล้วเอสก็ถามฉันว่าคุณแซงคะเคลลี่สี gold ไซส์ยี่สิบแปดชอบไหมคะ ชอบไหมคะเธอฉันอึ้งนะตอนแรกฉันก็คิด เอ้ย คือยังไงหรือว่าเขาแค่ถามเฉยๆหรือเปล่า เพราะว่าฉันก็ดูแล้วดูอีกว่าเอ้ยมันยังไม่ปีนึงเธอมันยังไม่หนึ่งปีเลย คืออะไรคืออะไรใจแบบใช่เหรอใช่เหรออะไรเงี้ยจนอ่ะฉันก็เลยตัดสินใจถามไปเลยว่า มันได้เร็วกว่านึกว่าแบบเอ๊ะแนะนำหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยเอารุ่นนี้ไหมอาจจะได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยฉันก็พิมพ์ถามนางไปว่าแบบ เออ มันได้เร็วกว่ารุ่นที่นี่ไหมคะสักพักหนึ่งเหมือนก็คุยกันไปคุยมานางก็บอกว่าโอเค ถ้าคุณจุ๊บจางตกลงก็คือมารับได้เลยนะบัดนาวฉันก็เลยไม่รู้จะช็อกเรื่องไหนก่อนดีว่าฮะคือยังไงทำตัวไม่ถูกเลยหนึ่งเดือนยังไม่ถึงเลยอะทุกคน <laughs> มันมาแล้วค่ะทุกคนต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สวรรค์ประทานของขวัญอันมีค่าก็คือทันวันเกิดคุณแม่แบบงงงงงมากเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูเลยว่า เราได้มาวันที่เท่าไหร่โคนวันที่สิบสองมกรานี่อ่ะเดี๋ยวให้ดู สิบสองมกราอุ้ยมือสั่นสิบสองมกราจริงๆโอ้เห็นหรือเปล่า คือไม่ได้โกหกคือไวมาก ก็คือฉันวนเวียนเข้าช็อป Hermès เออเดือนมกราเนี่ยประมาณเกือบทุกอาทิตย์อะแล้วฉันก็ได้ใบนี้มาทุกคน มันไวยิ่งกว่าความเร็วของแสงเนี่ยทุกคน แล้วคืออันเนี้ยเราก็เลยแบบเออด้วยมีเออมีหูใช่ป่ะเราก็เลยซื้อเออตัวผ้าพันหูมาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเออของมันต้องมีอะไรเงี้ยนี่อ่ะให้คนยนชมใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนี่ก็คือความน้องเคลลี่เนาะความน้องเคลลี่เขาก็จะมีความแบบว่านี่เลย เดี๋ยวบอกก่อนอันเนี้ยเป็นหนังแอปซัมแล้วก็เป็นเย็บแบบนี้อ๋อลืมบอกอยากเป็นบัคทองที่เราได้มาคือบัคทองทุกคนอ่ะเดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูโอ้ตายละมือไม้สั่นทุกคนโอ้เนี่ย เฮ้ยมันเลิศนะทุกคนนี่เปิดมานี่เลยข้างในนี่ โอ้ข้างในแบบดูดีมีชาติตระกูลแล้วก็อ๋อนี่ก็คือสายสะพายแล้วมีความแบบปังมากก็คือสายสะพาย Hermes อะทุกคนไม่มีมาแบบว่าเลื่อนสายอะไรได้นะจ๊ะคือหมายถึงว่าไม่มีพลุงพลังคือมาเท่านี้เลยแล้วคือความดีงามของเขาก็คือมันพอดีตัวคนมากคือตอนแรกไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วไซส์ฝรั่งยาวเหยียดคือแบบต้องขอนิดนึงบางบางยี่ห้อเนอะมันสายมันค่อนข้างยาวไซส์ฝรั่งอันนี้มันพอดีแล้วแถมมันไม่มีการเจาะรูอะไรใดๆมันเลยทุกคนมันปังมากแล้วนี้ก็คือเราได้บักทองเนี่ยคือลูกกุญแจละแม่กุญแจของเขาอุปกรณ์ก็จะเป็นบักทองประมาณนี้เลยบักทองทุกอย่างคือรสเรอ perfect มากอ่ะวันนี้ต้องมีสาระนิดนึงทำไมเราถึงเลือกรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังให้ฟังเลยว่าแบรนด์ Hermes อ่ะเขาไม่ได้ทำกระเป๋ามาตั้งแต่แรกทุกคนอ่าสาระสาระมาแล้วนะในช่องนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ก็คร่าวๆเนาะเขาอะทำอุปกรณ์เกี่ยวกับอานม้าอ่าก็คือเกี่ยวกับพวกม้าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่า ม้าเนี่ยเป็นพาหนะใช่ปะที่สำคัญในสมัยนั้นที่ยังไม่มีรถยนต์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นม้าแล้วเขาก็ผลิตอ่ารู้สึกจะเป็นกระเป๋าหีบใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยู่ดีมันก็ฮิตขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นนะที่เขาเวลาเขาเดินทางด้วยรถมาเขาก็จะต้องมีแบบ สมบัติเสื้อผ้าภาษาอะไรเงี้ยเนาะก็คือใส่ในหีบใบใหญ่อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็พัฒนากระเป๋ามาเรื่อยๆส่วนเคลลี่ตอนแรกไม่ได้ชื่อเคลลี่นะคะทุกคนแต่กระเป๋าใบนี้เหมือนเป็นกระเป๋าแทบจะเป็นรุ่นแรกๆของ Hermes มาก่อน Birkin มาก่อน Constance อะไรที่รุ่นโด่งดังเนี่ยเหมือน Kelly มาเป็นรุ่นแรกนะทุกคนตอนแรกเลยอ่ะเขาอ่ะผลิตอันนี้ออกมาเป็นกระเป๋าสำหรับใส่อานม้าทุกคนเมื่อก่อนอ่ะนางมีชื่อว่าฝรั่งเศสถ้าฉันออกอ่านสะกดผิดสะกดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะรู้สึกเขาจะชื่อรุ่นว่า Sac à deux Passes ประมาณนี้นะอ่านผิดต้องขออภัยไป Google Translate นะจ๊ะรุ่น Sac à deux Passes อะไรเนี่ยเขาก็ ผลิตแบบเป็นกระเป๋าสำหรับอานม้าเอ้ยใส่อานม้าอะไรอย่างงี้ไปใช่ปะทีนี้คุณมันมีเหตุการณ์มันมีเหตุการณ์ก็คือนักแสดงหญิงท่านหนึ่งนะคะชื่อว่า Grace Kelly ทุกคนอ่าหรือเรียกอย่างว่าเจ้าหญิง Grace Kelly อ่ะท่านเป็นนักแสดงก็คือต้องบอกก่อนว่าท่านเป็นพระคู่มั่นของเจ้าชายแรเนียนะคะแห่งโมนาโกนะจ๊ะท่านก็เหมือนประมาณว่าตอนที่แสดงหนังเรื่องหนึ่งฝ่ายหาอุปกรณ์ก็นำเนี่ยกระเป๋ารุ่นเนี้ยรุ่น Sac à deux Passes เนี่ยให้เจ้าหญิงเกรซเนี่ยถือเข้าฉากทุกคนแล้วเจ้าหญิงเนี่ยก็หลงรักกระเป๋าใบนี้จนแบบว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> เจ้าหญิงมาไม่ใช่ ค่ะ เจ้าหญิงเนี่ยก็หลงไหลในกระเป๋าใบนี้ก็คือชอบอ่ะก็เลยเหมือนเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ต่อหลังการแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเธอมันก็มีเหตุการณ์ มันก็มีเหตุการณ์ก็คือ <laughs> เจ้าหญิงเนี่ยก็ทรงพระครรภ์เออทรงพระครรภ์ทรงพระครรภ์แล้วยังไงก็แต่ช่วงนั้นก็อยากจะปิด แต่มันก็มีป้าป้านะจ๊ะหรือปาปารัสซี่นะจ๊ะบอกว่าพยายามถ่ายภาพเจ้าหญิงว่าแบบเอ้ยตั้งครรภ์นะอะไรอย่างนี้ และเกิดอะไรขึ้นคะกระเป๋าใบนี้ค่ะ เจ้าหญิงก็เอามาบังท้องค่ะคุณอ๋อนี่อย่างนี้เลย เจ้าหญิงก็แบบว่าโอ้บังครรภ์บังพระครรภ์อะไรอย่างนี้เลยก็แบบเออแต่ปาปารัสซี่ทำไมคะ สมัยนี้เรียกว่าภาพอะไรคะภาพหลุด ภาพหลุดค่ะ ก็คือโด่งดังขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือถ่ายภาพว่าเออท่านหญิงเนี่ยทรงพระครรภ์โดยเอากระเป๋าแซกอแดแปะสัญญาบังทองค่ะบังพระครรภ์ของท่านค่ะ อยู่ดีๆ ช่วงข้ามคืนพอภาพหลุดจากป้าป้าไป วันรุ่งขึ้นเท่านั้นเกิดปรากฏการณ์ค่ะ ก็คือเหล่าสตรีนะคะที่หลงไหลในแฟชั่น บุกร้าน Hermes ค่ะทุกคน บอกว่า Kelly bag Kelly bag Kelly bag โอ้โห อยู่ดีๆ ก็ดังชั่วข้ามคืนตามหา Kelly Bag เจ้าของ Hermes เห็นโอกาสอันดีงาม อันดีงามเลย เปลี่ยนชื่อรุ่นจาก Sac à Dépêche เป็น Kelly เลย ก็เลยถือเป็นจุดกำเนิดของกระเป๋า Hermes Kelly ขึ้นมาค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยถือกำเนิดนั่นก็คือเป็นที่มาของชื่อเคลลี่นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนเพื่อเป็นการแบบว่ายกย่องเจ้าหญิงที่ทำให้กระเป๋าใบนี้นะคะ โด่งดังขึ้นมาก็เลยให้ใช้ชื่อของท่านนะคะ เป็นเคลลี่ไปเลย โอ้ยเธอประวัติก็คือดีปะล่ะ โอ้ดีปะล่ะเออ ถือเคลลี่นะจ๊ะบางปูได้นะจ๊ะทุกคน เราก็เดินเริดเริดเชิดแถมอันเนี้ยมันคือถือได้ทั้งจะสะพายคล้องแขนนี้ก็ได้หรือว่าจะสะพายก็ได้ทุกคนสามารถสะพายได้นะจ๊ะอ่าแล้วก็สรุปความใฝ่ฝันของคุณแม่ก็สำเร็จแล้วหนึ่งก็คือเราได้กระเป๋าเคลลี่มาแล้วทุกคน ราคาที่เราได้นั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ เก้า สอง ศูนย์ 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 ประมาณนี้นะเป็นราคาในช็อปสำหรับไซส์ ยี่สิบแปด อ่ะยังไม่หมดนะจ๊ะ หลังจากที่ฉันศึกษาแล้วอยู่ในวงการ Hermes มาได้สักพักหนึ่ง ก็เพิ่งค้นพบว่ากระเป๋าเคลลี่นั้นมีที่นิยมอยู่สองแบบด้วยกันทุกคน ถ้าเป็นคนไทยจะรู้จักกันสองแบบก็คือแบบ Return and Sellier อ่าคืออะไรคืออะไรมันคืออะไร อันนี้ขอบอกก่อนว่าแม่ได้มาเป็นรุ่นที่เป็น Sellier อ๋อแต่ขอนิดนึงคือตอนแรกเราก็ไปถาม เอส เอ ว่าเออ Return กับ Sellier คืออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ปะเออ เอส เอ อ่ะก็บอกแล้วว่าจริงๆอ่ะไม่รู้ทำไมคนไทยเรียก Return แต่ว่าถ้าเราไป search อาจจะเจอแต่คำว่า Return นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าถ้าเป็นศัพท์ของทาง เอส เอ เขาจะเรียก Return ว่าเคอร์ตุกเน่ เออเขาถือว่ามันมีเคอร์ตุกเน่กับ Sellier แต่ว่าคนไทยบางคนจะเรียกว่า retourne กับ sellier sellier อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่รู้อะไรถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ เอส เอ บอกว่ามันจะเรียกว่า Retourné กับ Sellier อ่าภาษาฝรั่งเศส เออ อันเนี้ยเราก็ได้แบบ Sellier มาเราก็เลยไปหาข้อมูลว่ามันคืออะไรยังไง เขาบอกว่าเอ่อ retourne หรือว่า retourné เนี่ย มันคือมีสองแบบ มันคือการเย็บนอกกับเย็บในทุกคนอ่ะซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงตัว retourne ก่อนเพราะว่าตัว retourne อ่ะเป็นตัวที่เจ้าหญิงเกรซเคลลี่แห่งโมนาโกอ่ะใช้เป็นรุ่น retourne ก็คือเป็นการเย็บด้านใน ซึ่งการเย็บด้านในก็คือการที่เขาว่ากลับกระเป๋ากลับกระเป๋าแล้วเย็บมันจะไม่เห็นรอยตะเข็บ มันก็จะเป็นรูปร่างโค้งมนอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เห็นตะเข็บอะไรขาวๆใดๆพวกนี้ แล้วจะไม่เป็นเหลี่ยมมุมอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันจะมีความยืดหยุ่นกว่า และแต่ว่าราคาจะถูกกว่ารุ่น Sellier ข้อดีก็คือเขาบอกว่า retourne ก็คือมันจะยืดหยุ่นเพราะมันมันเย็บด้านในด้วยแล้วก็มันใช้หนังนุ่ม ก็คือเวลาที่เราใส่ของไปมันก็จะยืดหยุ่นตามตามของที่เราใส่ก็คือจุของได้เยอะกว่า อ่ะ มาดู Sellier ของเรากันบ้าง รุ่น Sellier ของเราอันนี้นะคะ ก็จะใช้หนัง Epsom ส่วนมากจะเป็น Epsom นะคะ แล้วก็เย็บด้านนอก นี่ก็คือเป็นการเย็บให้เห็นตะเข็บ แล้วก็ขอบมุมก็คือจะชัดเจนเลย ก็คือเป็นเหลี่ยม แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือเขาอ่ะจะไม่เสียทรงเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาแบบ คือเขาจะทนทาน อันนี้ก็เป็นการอ่ะเราก็ได้ Sellier มา แต่บางคนก็จะบอกว่า Sellier อ่ะพอใช้ไปจริงๆอ่ะมันจะเป็นให้ look ที่ทางการกว่า มันหรูหรากว่าอาจจะแต่อันนี้อะไรมาแล้วก็คือต้องรับหมด แล้วก็ราคาของ Sellier จะสูงกว่า สูงกว่าของ retourne หรือ retourné อ่าแต่วันนี้ประวัติก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ ซึ่งอันนี้แม่ก็ได้มาทุกคนดูดิ มันรสนะ อันนี้คือไซส์ ยี่สิบแปด ไซส์จริงๆมีเยอะมากนะ แต่ว่าที่เอเชียชาวเอเชีย แบบว่ายอดฮิตเลย มันจะมีไซส์ ยี่สิบห้า กับไซส์ ยี่สิบแปด ที่เขานิยมกัน ถ้าเป็นสำหรับรุ่นเอ่อเคลลี่อะเนาะ แต่คืออันนี้แม่ก็คือแบบเธอสุดปังแล้วว่าทุกคนยินดีกับคุณแม่ด้วยค่ะปรบมือใช่ยินดีกับคุณแม่ด้วยปรบมือค่ะทุกคน คือฉันตื่นเต้นมากจริงๆเธอ เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน คือภายในประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะเขาบอกว่าหนึ่งปีมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ <laughs> ได้มาเร็วมาก พอได้เร็วเกิดอะไรขึ้นกับฉันคะ ฉันก็ต้องทำยอดต่อหรือเปล่า Birkin ต้องมาหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าใบต่อไปเราจะเป็นอะไร จะ Birkin Constance หรือเราจะพักแล้วจบพอแค่นี้ ไหนทุกคนช่วยคอมเมนต์แม่หน่อยสิคะว่าแม่ควรจะไปต่อไหมหรือว่าโอ๊ยมันได้ดังฝันแล้วว่าคุณแม่พอเถอะอะไรอย่างเงี้ย หรือเราควรจะแบบเฮ้ยไม่ได้ป้าแม่ เคลลี่มาแล้วอะ Birkin มันก็ต้องมาป่ะหรืออะไร retourne มันก็ต้องมาป้า retourné ต้องมาแล้วป้าอะไรอะคือแบบ ไหนช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็จะคอมเมนต์เนี่ยไปให้คุณพ่อดูนะคะว่าเอ้ยเพื่อนๆบอกเออเธอเราพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสบายใจ หรือไม่ได้ตุ่มแม่งเรา มันก็ต้องไปที่สุดอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ถือว่านี่คือของขวัญวันเกิดมาทันของขวัญวันเกิดมากๆเลย มันมาในวันเออวันเกิดของเอซิกนะคะสิบเอ็ดมกราแม่งงมากอยู่ดีฉันก็ได้เคลลี่มาครอบครองทุกคน คิวเราได้เร็วมาก ซึ่งเร็วจนแบบไหนบอกว่าอย่างน้อยหนึ่งปีอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะบอกแล้ว ตอนนี้สำหรับแม่คือทุกอย่างอยู่ที่ดวงของคุณค่ะ ดวงทุนทรัพย์ก็สำคัญ เอส เอ ยิ่งโคตรสำคัญเลยตอนนี้ <laughs> ราคาก็อย่างที่บอกอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็แม่ก็ซื้อหูเพิ่มมาเพราะว่าเออ มัน มันต้องมีปะล่ะ ก็เลยให้ เอส เอ พันให้เลย เพราะว่ากลัวจะพันเองไม่เป็น โอเค นั้นวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สำเอ่อคนที่อยากจะล่าน้องม้านะคะ ว่าล่าในช็อปไทยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ว่าอาจจะต้องใช้ทุนทรัพย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าถ้าเกิดคุณโชคดีเจอ เอส เอ ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะ เอาเป็นว่ามันอยู่ที่ใจนะคะ คิดว่าเป็นการลงทุนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไวจะช้าจะเสียตังค์เยอะตังค์น้อยเนี่ยอย่าไปคิดค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักล่ามาท่านหนึ่ง ซึ่งแม่ก็เพิ่งเข้าวงการมานะจ๊ะ โอเค และนี่ก็เป็นแบบ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีเป็นเซลลูแล้วก็เป็นบัคทองนั่นเองนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แล้วก็มาช่วยกันโหวตนะว่าแม่จะไปต่อหรือว่าเราจะพอแค่นี้เพราะเราได้ดังฝันเราแล้วอะทุกคน โอเคนะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ น้องเอซี่บ๊ายบายเพื่อนๆแล้วสวัสดีค่ะ และขอบคุณทุกคนค่ะ โอเคทุกคนและสุดท้ายและท้ายสุดนี้นะคะ ที่เราจะลืมไม่ได้เลย เราก็ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเรานะคะอ้าวนั่นก็คือคุณเซบิทคอนมาริโนนั่นเองค่ะสามีผู้น่ารักนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะสามีถึงก็บอกว่า ตอนแรกเราก็แบบเธอเร็วมากเลย เธอจะเอาไหมซึ่งสามีก็บอกว่าเธอเธอทำมาขนาดนี้แล้ว เธอจะพลาดเหรอ เราก็ลงทุนกันมาขนาดนี้แล้วคุณก็ต้องไปรับน้องก็เลยเป็นของคุณแม่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Much. Oh, well then, well then, put your hands right on my chest.